ฮัลโหล ไฮไฮทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม MyLittlePony วันนี้ก็เข้าสู่วันที่แปดแล้วนะคะ วันนี้อัดคลิปดึกนิดหน่อยเพราะว่า ไม่ว่างนะ เราเพิ่งว่างนะคะ มาดูกันว่าเราจะผ่าน ขั้นเจ็ดได้ยัง เชื่อว่า เอ๊ะ เหมือนเราจะลืม เฮ้ย ทำไมเกมเราไม่มีเสียง รู้แล้วทำไมไม่มีเสียง เราปิดเสียงนี่เอง โอเค ฮะ มาดูกันจะผ่านขั้นเจ็ดได้ยังนะคะ อืม ยังไม่ได้ เหลืออีก อืม เท่าไหร่อ่ะ สี่สิบ สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดแต้มนะคะ ใช่ไหม สี่สิบเจ็ดป่ะ น่าจะสี่สิบเจ็ดนะ โอเค ผู้เล่นสายฟรีบางคนก็น่าจะผ่านแล้วนะคะ ขั้นที่เจ็ดเนี่ย เพราะเหลือเวลาอีกแค่สองวัน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง สามวันนั่นเอง เหลือวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ ใช่ปะ เอ้ย ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ใช่ อีเวนต์จะจบวันอาทิตย์นะคะ อย่าลืมนะทุกคนมันไม่ได้จบวันจันทร์เหมือนเดิมนะ เพราะว่าอีเวนต์เราเริ่มวันพฤหัสนะคะ ไม่ได้เริ่มวันศุกร์เหมือน อีเวนต์เก่า เป็นอีเวนต์สิบวันที่เริ่มวันพฤหัสนั่นเอง ก็อย่าลืมเร่งมือกันนะทุกคน เพราะว่าบางคนก็เล่นไม่ทันใช่ไหม เออ นั่นแหละ อีเวนต์มันมาไม่เหมือนเดิม ก็อย่าลืมติดตามข่าวสารจาก ทางเพจหรือทางพวก เอ่อ ช่องทางการโหลดเกมนะ มันจะแจ้งเตือนเราอยู่ว่า เอ่อ เกมนี้มีจะมีอีเวนต์ตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย เออ ไอที่เราใช้โหลดน่ะ นั่นแหละ เราก็เข้าไป แล้วเราก็ดูมันจะขึ้นว่าเกมนี้น่ะ อีเวนต์นี้กำลังจะดำเนินอยู่ หรือว่าอีเวนต์นี้กำลังจะมา แล้วก็มันจะมีปุ่มให้เรากดด้วยว่า มันจะมีปุ่มให้เรากดด้วยว่า เออ ให้เปิดแจ้งเตือนไหมว่าอีเวนต์จะมา อะไรอย่างนี้นะคะ ก็หรือว่าเพื่อนๆจะ อ่า เข้าไปในเพจ MyLittlePony Game ใน Facebook อ่ะ มันก็จะมีบอกนะคะว่าอีเวนต์นี้จะมาเท่าไหร่ แต่ว่ามัน มันก็ถือว่ามันไม่ได้อัพเร็วล่วงหน้ามากเท่าไหร่อ่ะ หรือว่าใครมีใครเข้ากลุ่ม MyLittlePony ของชาวต่างชาติ MyLittlePony Thailand อ่ะ ก็จะไม่ค่อยอัพอะไรเท่าไหร่ รู้สึกว่า กลุ่มเริ่ม ไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวอะไรละ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะตามข่าวสารยังไงให้เร็ว ก็เอาเป็นว่า ก็ตามข่าวสารหลายๆช่องทางแล้วกันนะคะ ใน ไอ จี ก็มีนะคะ เกม MyLittlePony เนี่ย อืม เชื่อว่าหลายๆคนคงติดตามแล้วแหละ แต่ถ้าใครอยากได้ความคืบหน้าหรือว่า เอ่อ สปอยว่าอีเวนต์ไหนจะมา อีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์เก่า อีเวนต์ใหม่ ผู้ช่วยมีตัวอะไรบ้างน่ะ ให้ทุกคนเข้าไปในกลุ่ม Official ของ MyLittlePony นะทุกคน Official ที่จะมีชาวต่างชาติเยอะๆนะ นั่นแหละ เขาจะอัพกันบ่อยมากในกลุ่มนั้นนะคะ แล้วก็มีเพื่อนชาวต่างชาติหลายๆคนให้เราแอด แอด ไอ ดี เยอะมาก แล้วก็ตอนเราเข้าไปแรกๆเราก็แอด แอดเพื่อนจากในนั้นแหละ มันจะมีโพสต์หนึ่งเอาไว้รวมรหัส ไอ ดี ให้แอดเพื่อนหลายๆคนเลย ใครขยันก็ไปนั่งแอดเลยก็ได้ เราก็แอดไปเยอะเหมือนกัน จนขี้เกียจแอดละ แล้วก็วันนี้นะคะ ในโรงแรมนะ มีเว็บซีดนะคะ มาโรงแรมนี่ไง เว็บซีดนะคะ หนึ่งในแก๊ง อ่า ครูไซเดอร์ คิวตี้มาร์ค ครูไซเดอร์นะคะ เรา เราได้เถาวัลย์เนี่ย เรามีผู้ช่วยตัวเดียวนะ มีผู้ช่วยแค่ช่องเดียวนะ ที่เหลือเราต้องไปซื้อ เราไม่ เราไม่ซื้อนะ เพราะว่าได้ง่ายอยู่ วันนี้ก็ได้เถาวัลย์มาแล้วสี่อัน เหลืออีกแปดนะคะ ส่วนสกูตเตอร์นี่ได้ยากมากเลย ไม่ค่อยได้เลยขนาดมี มีผู้ช่วยมีโพนี่ที่จะไปทำ quest เยอะนะคะ แต่ก็ได้มาแค่สองอันเอง แล้วก็กดเล่นมาตั้งแต่บ่ายสามมาแหละ ได้แค่นี้เองนะคะ ส่วน Spike เราเปลี่ยนชุดแล้วนะคะ เพราะว่าอยู่ขั้นที่เจ็ดแล้ว ไม่ใช่ขั้นที่เจ็ด เลเวลเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะคะ ส่วนหัวเจ็ดสิบแปด ส่วนตัวเจ็ดสิบเจ็ด พลังรวม หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ พลังที่แนะนำ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ ก็อีกนิดหน่อย น่าจะได้ ลูน่า ลูน่าสวมเกราะราชสำนักในวัน อ่า ในคืนนี้นะคะ เพราะว่าพลังก็เหลืออีกไม่เยอะ ใกล้จะได้แล้วเจ้าหญิงลูน่าของเรา เออ เราส่งโพนี่ไปทำ quest เสร็จแล้วเนาะ ดีมากเลยนะ เว็บซีดมาโรงแรมแบบนี้ให้เราไม่ต้องเสียเพชรด้วย ได้ฟรี ถือว่าได้ฟรี เพราะว่าเป็น quest ที่ทำได้ง่าย ทุกคนก็สามารถทำได้นะคะ โอเค เราก็มาอัปเดตเท่านี้แหละ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดให้ Spike กันดีกว่า ชุดขั้นที่สี่ นี่ไง ชุดขั้นที่สี่ ดาวสีฟ้า นี่ ชุดไม่ติดบั๊กหางนะ แต่ว่าติดหัวแทน ยังมีสัญลักษณ์ cutie mark ของ Rarity อยู่นะคะ ไม่รู้มันคืออะไรเนี่ยข้างหลัง น่าจะมีชุดเกราะอะไรสักอย่าง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดู Spike ตอนเดินกันดีกว่านะ นี่ไง นี่ไง น้อง Spike ก็เป็นอย่างนี้อยู่ดี อะไรก็ไม่รู้ เออ เราว่าชุดที่สองดีสุดละมั้ง ไม่ติดบั๊กเนี่ย ว้าว Discord ของเรา สวยนะ อีเวนต์นี้มารอบหน้า
All right, that's awesome, yeah!
เราค่อยซื้อเซตนี้เนาะ เซตไหนล่ะ อ่า เซตนี้นะคะ เหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้ว เพราะว่าเราซื้อ Discord ไป ก็เหลืออีกสี่ตัวนะคะ แล้วเราก็จะได้ในแมมอสพายนะคะ อ่า มีคอลเลกชันนี้ด้วยนะ นักเรียนมิตรภาพคิรินนะคะ สะสมให้ครบก็จะได้มิตรภาพนักเรียนมิตรภาพคิริน เราเคยซื้อไปแล้วหนึ่งตัวเป็นนักเรียนมิตรภาพกิฟฟอนตัวเล็กๆนะคะ อืม โอเคทุกคน งั้นวันนี้เราก็จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะไปฟาร์มเหรียญม่วงต่อ เพื่อที่จะเอาไปสู้กับบอสนะคะ ขั้นสุดท้ายละของเรา ใครที่ยังไม่ผ่านก็สู้ๆนะ เหลือเวลาอีกสามวัน น่าจะมีเวลาอยู่หรอก ถึงวันอาทิตย์ตอนเย็นเนาะ ขอให้ทุกคนชนะผ่านได้ทุกด่านนะ ขยันเล่นกันหน่อย สู้ๆทุกคน รางวัลมันดีจริง เราต้องสู้เพื่อรางวัลและเพื่อโพนี่วิวที่สวยงามของเรานะคะ โอเค วันนี้ก็จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกัน อ่ะ เมื่อกี้ quest อะไรเสร็จอ่ะ อ้าว เหมือนเราได้ไปกดรับอะไรสักอย่างเลย น่าจะเป็นเจาะลูกโป่งปะ อ่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพา อ่า เรามาสุ่มอันนี้ก่อนดีกว่า ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะทุกคน